เช้านี้เราก็ใช้รถเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ยัง อยู่ใน
In four hundred meters, make a right turn.
ฮาวายเอียนนะครับเรากำลังจะขับไปที่สถานีรถไฟอิวากิ
ค่ะ
เราก็ใช้รถมากี่วันนะมากิ ช่วยนับหน่อย
Make a right turn.
สามสี่ว่างค่ะ
สี่วันนะ
ค่ะ
สี่วันจนถึงตอนนี้เราใช้รถไปแล้วประมาณ สามร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร น้ำมันยังเหลือมากกว่าครึ่งถังอีกหนึ่งขีด โอ้โห
โอ้
ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับรถอควาคันนี้นะ แต่สิ่งสำคัญเลยก่อนที่เราจะคืนรถก็คือ จะต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังจำได้เนาะตอนที่วันที่เราเช่า รถ
In three kilometers, make a left turn.
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราก็จะหาปั๊มน้ำมันเติม เราก็มาถึง
ค่ะ
ที่คืนรถกันแล้วนะครับคราวนี้ ขั้นตอนการคืนรถก็เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจว่ามีร่องรอยจากตอนที่เรารับรถมาบ้างหรือไม่
はい、お願いします。เขาบอกว่าคันอ่าคันนี้ใช้น้ำมันนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็พวกเราคือไม่มีเวลาเต็มน้ำมันนะคะ ก็เลยเขาบอกว่าจะจ่ายที่
คำนวณ ใช้อัตรานี้คำนวณก็คือเราอัตราถัวเฉลี่ย
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร
ค่ะ
ก็เอาอัตรานี้ไปคำนวณ
ใช่ค่ะ
ว่าราคาน้ำมันต่อลิตรเท่าไหร่ แล้วก็
ใช่ค่ะ
เรียกเก็บเงินจากเราตรงนั้นนะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง อี ที ซี card ที่เราใช้ไปก็เราก็ชำระที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะพร้อมกันค่ะ
งั้น
お願いします。
ไปดูกันนะครับ เวลาเราใช้ อี ที ซี card ที่เช่าไปเนี่ยนะครับ ก็เมื่อเราส่งคืนที่ส่งคืนรถเนี่ยเขาก็จะเอา อี ที ซี card เนี่ยใส่เข้าไป ในเครื่องอ่าน ก็จะได้ detail ออกมาว่า ครั้งนี้เราใช้ ผ่านทางด่วนด้วยกัน สาม ครั้งนะครับ มีวันที่มีเวลามีจำนวนเงินยอดใช้บอกให้หมดเลย เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็จะจ่ายเงินตามยอดตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ยอดที่เราใช้ครั้งนี้นะครับเป็นเงิน สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ เยน ซึ่งจะมีรวมทั้งค่าน้ำมันและก็ค่าใช้ทางด่วนจาก อี ที ซี Card นะครับ
はい。
เราเคลียร์ทุกอย่างกันเรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวเอ่อเราจะต้องไปสถานีซึ่งรถไฟเหลืออีกประมาณสิบกว่านาที
โอ้ยงั้นรีบวิ่งดีกว่าพี่ไปเร็ว
ใช่ไหมเดี๋ยวไม่ทันแล้วสิบสองนาทีอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวมันไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่า ถ้าเราเช่ารถของ Toyota Rent a Car เนี่ยจะมีบริการ รถรับส่งไปให้ที่สถานี เพราะฉะนั้น
อ๋อ
สบายมากเลย เจ้าหน้าที่จะมีรถไป
รู้แล้ว
ส่ง
รู้แล้วสบายมาก แต่ก็ต้องรีบอยู่ดี โอเคได้งั้นลาไปก่อนนะทุกคน
โอเค งั้นไปก่อนนะ
โอเคขอบคุณเพียด้วย ขอบคุณเพียค่ะ
ครับสวัสดีสวัสดี
ขับรถเลยนะค
ค่ะ
ครับ
ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย